วานเขาก็ไปเป็นตัวแทนของรุ่นพี่เดอะสตาร์ในการเปิดรับสมัครเดอะสตาร์10มาอีกแล้ว
ค่ะ แล้วเชื่อเถอะต้องมีคนบอกว่าการเปิดแล้วดูดีดูสวยแล้วคือไม่ใช่คนหน้าผากแบนเป็นคนที่หน้าผากก็ไม่ได้กว้าง
มาอีกแล้ว เห็นไหม ไม่เธอแต่แบบเขาสวยขึ้นจริงนะครั้งเนี้ย
หน้าเล็กสวยละมุนละไมนะเออสวยขึ้น
หรือว่าเขาอะไรหน้าผากมาหรือเปล่าไม่เนาะ
ไม่รู้ไงแต่ว่า
เขาเปิดตลอดเลยนะตอนเนี้ย
ใช่ตอนนี้เปิดแต่ว่าตอนนั้นหน้าม้าตลอดนะก็อย่างที่บอกไปแหละว่าแกตั้งแต่เปิดหน้าม้าสวยขึ้นคือเมื่อก่อนอาจจะคิดไปเองหรือเปล่าแต่พอมีวันหนึ่งทำผมเปิดปุ๊บก็เลยเฮ้ยมันก็โอเคนะ
อืม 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 ก็เลยรู้เลยใช่ไหม
รูปโปรไฟล์อะไรเนี่ยไม่มีหน้าม้าแล้วนะคือเป็นรูปที่
ใช่ไหม ว่าแล้วตอนนี้คือแบบอย่างเงี้ยเออตรงนั้น
เปิดทรงเนี้ย คือตอนนี้เป็นทรงนี้ตลอดเป็นสองข้างแบบนี้แล้วเปิด
เขารู้แหละ
หน้าผากเออ
เออ นะ เออ นะ น้องแกรน
สวย
ก็ใครที่คิดถึงเขาวันนี้เอาฟุตมาให้ได้ดูนะคะ เพราะไม่ค่อยได้มีข่าวของน้องแกรนเท่าไหร่เลย
ค่ะ
ตอนนี้ก็ถ่ายละครเรื่องคุ้มนางครวนด้วย เดี๋ยวเราไปถามกันเกี่ยวกับละครเรื่องนี้ เพราะว่าก็จะโคจรมาเจอน้องฮั่น เจอฮั่นด้วยไง
อ๋อ
เออเจอกันในกองละครและสนิทกันเป็นทุนเดิมอยู่แล้วด้วยนะคะ
ค่ะ
รวมถึงผลงานต่างๆที่เราจะได้ดูกัน แล้วก็ล่าสุดเลยที่ขึ้นคอนเสิร์ตน้องกันนะจำได้ไหม
อืม
ที่มีฉากเหมือนแบบว่าเต้นคือแบบร้องไปด้วยแล้วก็ท่าทางต่างๆมันก็แบบโอ้โห สยิวอ่ะอยู่ใกล้กันนั่นนี่เลื้อยไปเลื้อยมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ตั้งแต่เจอคอนเสิร์ตก็ยังไม่ได้เจออีกเลยก็เลยต้องไปถามกันหน่อยกับคอนเสิร์ตที่ผ่านมานะคะที่แบบหวือหวากับน้องกันมากจนคนก็เชียร์นะ
เขาเป็นคน เออ ค่ะ
คนก็เชียร์แบบดูแลอินอะไรเงี้ยลืมไปเลยว่ากันเขาก็มีฉัตรอยู่
เชียร์ให้คู่กันเหรอ <laughs> ฉัดไม่ได้เลื่อย
เออแกอ่ะเดี๋ยวลองไปฟังดูสำหรับน้องแกนนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเปิดรับสมัครละครที่จะได้ดูกันแล้วก็ล่าสุดฮาโลวีนที่ผ่านมา
ค่ะ อ่ะ
มีคนเห็นว่านางก็ไปปาร์ตี้ and the gang กันมีทรงมีเซนมีอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ
เอออ่ะเดี๋ยวลองไปฟังดูค่ะ
อ่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีน้องแกนคุ้มนางครวนนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ แกนณคุ้มนางครวนลินซี่มาลารินเบลโล
พี่แกนอ่ะชื่อเต็มมาก
ใช่ชื่อเต็มมากจริงๆ
แต่วันนี้เราพูดถึงเดอะสตาร์10ก่อนเป็นไงบ้างคะวันนี้
วันนี้นะคะก็คือต้องบอกว่าแกรนมารับสมัครที่นี่ 5 ปีติดแล้ว
โอ้โหมาทุกปีไม่ขาด
มาทุกปีไม่เคยขาดเลยจริงๆนะคะ ก็ย้อนไปเมื่อ 5 ปีที่แล้วที่มาสมัครเองก็บรรยากาศก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะคึกคักนะคะ แบบว่าตื่นเต้นอบอวลไปด้วยความรู้สึกแบบ ใจเต้นนะคะทุกๆคนนะคะ ก็มาถึงวันนี้เนี่ยเรารู้สึกว่าเอ้ยเราภูมิใจแล้วล่ะเราดีใจที่เราแบบทำได้จนถึงทุกวันนี้ค่ะ
แล้ววันนี้ก็ปีนี้เป็นระเบียบเนาะเขาจัดแบบแถวเอา
ใช่ใช่ใช่เป็นระเบียบมากๆ แล้วก็แบบ คือจะเห็นว่าแบบในทุกๆปีเนี่ยเราจะเห็นความแบบมุ่งมั่นความตั้งใจของแต่ละคนนะแบบว่าแต่งตัวกันมาเต็มหรือว่าแบบแบกกีตาร์
อ่า
เห็นบางปีมีแบกระนาดมีอะไรอย่างเงี้ยมา
ถูกมาโชว์ความสามารถ
ใช่ค่ะ
แต่ปีนี้เขาเพิ่มอายุเป็น28แล้ว
ใช่เป็นการแบบว่า
นั่นหมายความว่าเราจะมีพี่มากขึ้น
ใช่เราจะได้แบบว่า
พี่มาก
เราจะได้รู้สึกว่าเราเป็นรุ่นน้องบ้าง ไม่รู้สึกว่าตัวเองเป็นรุ่นน้องมาหลายปีแล้วจริงๆรู้สึกว่าตัวเองเป็นรุ่นป้ามาหลายปีแล้ว
อย่าสิไม่ป้า
ไม่ป้าเนาะ
ไม่ป้าเรายังแบ๊วใสกัน
เรายังได้อยู่เรายังได้อยู่แอปเด็กกันไปนะคะ23 แล้ว
ใช่ไม่เอา
จริงๆนะคะ ตอนนี้ก็เป็นป้าแล้วล่ะค่ะ ทุกคนก็เรียกป้าหมดแล้วในเดอะสตาร์
ป้าอะไรจะน่ารักขนาดเนี้ย
ป้า
อ่ะก็มารับสมัครกันได้สมัครกันได้วันที่3ที่9
ใช่ค่ะใช่แล้วที่ภาคกลางนะคะนอกจากภาคกลางก็ยังมีภาคอีสานภาคเหนือแล้วก็ภาคใต้
ค่ะก็ไปกันได้
ใช่แล้วค่ะ
นางจะไม่ได้ไปต่างจังหวัดนะคะตอนนี้นางไปเขาใหญ่
ใช่ตอนนี้ก็คืออยู่ถ่ายคุ้มนางครวนนะคะตอนนี้ก็สนุกสนานนะถ่ายกับแบบตูมตามกับพี่ฮั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะเจอกันบ่อยก็แบบถ่ายรูปลงอินสตาแกรมเล่นกันตลอด
ใช่
3 คน
ดูนางมีความสุขกันนะ
ใช่ happy ค่ะสนุกสนานใช
อย่างเช่นมะตูมก็อะไรไปกวนเข้าทิพย์กับเขาอะไรอย่างเงี้ย
่ อะไรนะคะเอาไปกวนข้าวทิพย์
กวนเข้าทิพย์มันออกพรรษาพอดีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแล้วก็ตูมตามก็ชอบมาแกล้งหนูถ่ายคลิปถ่ายอะไรก็เล่นกันสนุกสนานอะไรเงี้ยค่ะกับพี่ฮั่นก็เหมือนกัน
แล้วสรุปเธอเป็นนางร้ายปะเนี่ย
เป็นนางร้ายเป็นนางร้ายแต่ว่าตอนนี้แบบเป็นนางร้ายแบบร้ายตลกไปซะแล้ว
เออ
นะคะ
ร้ายตลก
ใช่เป็นร้ายตลกไปแล้วตอนนี้แบบเล่นตลกที่กองทุกวันเลยทุกกองแบบที่กองแบบขำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเป็นร้ายแบบโก๊ะกังหน่อย
จ้ะ
คือใส่ความเป็นตัวเองเข้าไปเลย
เอออ่ะแล้วพี่ห่มีเป็นไงบ้างคะพี่หมี
ใช โอ้ยพี่หมีเขาก็เป็นร้ายเหมือนกัน
นางช่วยพี่หมีบ้างไหมคะ
ตัวเองไม่เอาไม่รอดเลยจริงๆพี่แจ๊ค
บ้า
ใช
ตั้ง่แต่เรื่องแล้วอย่างนี้
แต่ก็คือพี่ฮันคือเขาเก่งอยู่แล้วนะกันว่าเขารับเร็วใช่
ค่ะ
คือแบบว่าถ้าแกเล่นละครเรื่องแรกเนี่ยแกอาจจะยังปรับตัวไม่ทันก็ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าคือเขาแบบโอ้ยเขาเก่งใช
เสียงชื่น่ชมมาจากใจ
ใช่เขาโอเคเลยเล่นด้วยกันแต่ยังไม่ค่อยเล่นด้วยกันบ่อยหลังๆอะค่ะจะเริ่มบ่อยละเริ่มมีแผนการอะไรอย่างงี้
รอให้ตีกันก่อนเนาะ
ใช่ตอนนี้ก็มีตีกันบ้างค่ะกับพี่ฮั่นนะคะ
หมายถึงนอก
ในชีวิตจริง <laughs> ตีกันตลอดใน
ส่วนตีกัน
Twitter IG อย่างงู้นอย่างงี้
แต่ชอบวัน birthday มาก22 ตุลาที่พี่ฮันดีดกีตาร์ให้หนู
อ๋อ ใช่ใช่
ฟินนะ
แกไลน์ไปบอกว่ากากมาก <laughs> ท่านบอก <laughs> แต่ว่าก็ คือฟังตอนแรกรู้สึกว่ามันเพลงอนุบาลเด็กอนุบาลร้องอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบฟังมาขอบคุณมากเขาอุตส่าห์ตั้งใจแบบแต่งให้อะไรเงี้ยถ่ายคลิปลงอินสตาแกรมอย่างเงี้ยค่ะ
ตั้งใจ ค่ะ หวานเบย
หวานอะไรอะคะทุกคนนี้ก็แบบตีกันตลอดใช่
ก็จิ้นกันในละครในงานไปเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
แต่ฮาโลวีนที่ผ่านมาหลายคนเห็นไปเที่ยวแบบควงเป็นสวีทกันที่รูทเงี้ยแต่งผี
อ๋อ ใช่ไม่ได้ไปสวีทใช่ค่ะ <laughs> มีหลายคนมีเซนนะคะแล้วก็มีพี่ฮั่นมีแกงส้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีอีกหลายคนที่เป็นพี่ทีมงาน
ค่ะ
Exact ก็ไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แต่งเป็นผีเบาๆใช่สนุกสนานใช่ค่ะบ้างมีปาร์ตี้บ้าง
ค่ะ ปาร์ตี้ปาร์ตี้ ไม่ได้ไปกันสองคนนะคะหลายคน
ไม่ได้ไปกันสองคนค่ะก็จะเห็นใน Instagram ว่ามีเซนมีพี่ทีมงานอีกหลายคนเยอะมากๆค่ะใช่
ค่ะหลายคนก็เอ๊ะถ้าตอบอย่างนี้ก็คือแบบว่าแอบแอกันหรือเปล่าเพราะจริงๆไปสองแต่แบบเอาเพื่อนมาด้วยอะไรอย่างนี้
โอ้ <laughs> ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่แน่นอนจริงๆเพราะว่ามันเหมือนเวลามันจะอยู่กวนเดียวกันนะคะแกรนพี่ฮั่นเซนจูเนียอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่แก้มอย่างเงี้ยก็จะแบบอยู่ในกวนเดียวกันที่จะไปเที่ยวกันกับพวกพี่ๆทีมงาน Exact ตลอด
ท้ายสุดทีก็มีเขาไปด้วย
ใช่พี่แจ็คก็ไปด้วยตลอดใช่ไหมคะ
ไปตลอด
<laughs> จริงน้องไปไม่เคยเจอพี่แจ็คเพราะว่าน้องไปสายแล้วก็กลับเร็วตลอด
พอกันเลยกัน
ใช่
ค่ะเอา พูดถึงอะไรดีอ่ะอ๋อพี่กันพี่แกนไง
อ๋อในคอนเสิร์ตใช่ไหม คะ
อ๋อเป็นคู่จิ้นคู่ใหม่เป็นไงบ้างคะถ้า
ดีใจเราดีใจที่คนชอบนะคะดีใจที่คนชอบคือไม่คิดว่าคนจะชอบขนาดนี้ต้องบอกว่าท่าเต้นนั้นเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนเมื่อวันเสาร์เอง คือวันเสาร์คือเปลี่ยนก่อนที่จะเล่นเลยใช่เปลี่ยนแบบเปลี่ยนเกือบหมดเลยแล้วก็เปลี่ยนมูดตอนแรกเนี่ยเป็นแบบสบายๆเต้นด้วยกันแบบเต้นด้วยกันสบายๆไม่มีอะไรแต่คราวนี้ครูอู๋มาจับเปลี่ยนตอนเที่ยงของวันเสาร์ก่อนที่จะเล่นมาจับเปลี่ยนให้แบบว่ามีแกนไปนอนอยู่บนเก้าอี้เปลี่ยนมูดให้เป็นเหมือนเป็นคู่รักอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอออกมาแล้วก็คือเต้นไปก็ตื่นเต้นว่าโอ๊ยจะเต้นถูกหรือเปล่าใช่ค่ะแต่ว่าก็คือดีใจที่แบบคนชอบกันเนี่ยแกแบบดีใจมากปลื้มมาก
ใกล้ๆกันด้วยละมั้ง
ใช่ใช่หลายๆคนจะบอกว่าไซส์พอดีกัน <laughs> ใช่ค่ะ
ว่าพี่กันเตี้ยเหรอคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะคะ ใช
แต่ว่าสีผิวอะเนาะมันขาวดำ
่ พี่แจ๊คค่ะไม่ต้องบอกว่ากันเขาเป็นคนแบบว่าคือ inner เขาดีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่าช่วยรับส่งกันแล้วก็เลยออกมาแบบ แฟนๆก็เลยชื่นชอบ
แต่ว่าเขินด้วย
เขินไหมก็เขินนะเขินนะเขินเพราะว่าแบบ อันนี้คือกับพี่ฮั่นเนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบเป็นคล้ายๆแบบเป็นปะทะกันเป็นแบบเป็น feel แบบเชือดเฉือนปะทะกันแต่อันนี้เป็นแนวแบบเป็นหวานโรแมนติกเลยอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบเป็น feel หนึ่งที่แบบไม่เคยร้องเพลงแล้วเป็นแบบนี้เหมือนกันใช่เป็นแบบหวานโรแมนติกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นว่ารอลุ้นแล้วกันเนาะว่าเผื่อจะมีงานไหนที่มีอย่างนี้
ใช่ก็ตอนนี้แฟนๆก็ชอบกันก็ดีใจแล้วก็อยากให้แบบเห็นแฟนๆก็บอกอยากให้ร่วมงานกันอีกเงี้ยก็แล้วแต่กระแสตอบรับอะไรหลายๆอย่างด้วย
สวัสดีค่ะสวัสดีน้องแกนคุ้มนางครวนนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แกนนะ
รอติดตามผลงานละครนะคะ คลุ้มนางควรคุ้มนางควร
นางครวน แต่ก็ถ่ายอยู่แล้วเขาก็ไปเจอเพื่อนเขาในกองแล้วคือเดอะสตาร์ก็เยอะไงเรื่องเนี้ยนางก็ happy เออ
ใช่แต่เป็นคนที่แสดงละครแล้วมีผลงานต่อเนื่องนะ
อืม
สำหรับ
เขาก็เล่นดีอะตีบทแตก
แกน ใช่